18 กับ 24 ครับ161 กับ 163 ในพิกัด
ไอด้านี่เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับโดยเฉพาะลูกศอกนะครับต้องจับตาดูให้ดีครับ เป็นนักมวยคนหนึ่งที่ใช้ศอกได้เก่งมาก แม่จะเข้าปล้ำวงในเลยครับทางด้านของไอด้าครับโอ้โหแล้วดูดาเนล่ากดด้วยครับ
โลเปสทั้งตอกทั้งกระแทกครับศอก ลุยแหลกซ้ายนำไป ไอด้าในจังหวะฝีมืออยู่แล้วนะครับ
เข่าสวยครับวงในครับของ นี่แหละครับสมกับเป็นศึกสาวเดือดครับ
โอ้ดูจังหวะกดนะครับ แม่มองทีมงานเลยครับไอด้าเอายังไงดีครับป้าป้ามามา
แม่ถีบสวยครับนำไปก่อนเลยครับไอด้า
แม่ต้องบอกว่านอกกับในเลยครับคู่นี้
โอ้โห
โอ้ดูป้ายหน้าครับดันหน้าขวาง
ดานิล่านี่ดูครับตามติดเป็นเงาปีศาจเลยครับไม่ยอมให้ห่างตัวครับป้ายหน้าพยายามหาช่องทางตี โอ้ ถึงตัวแล้วครับ แหม่ศอกมาแล้วครับไอด้า
เอาครับพยายามจะตั้งศอกสู้เหมือนกันครับแก้เกม
โอ้โหถ้าล็อกอยู่คีบอยู่อันตรายเลยครับน่ากลัวครับดานิล่า
แม่มีแต่เสียไม่ประมาทครับต้องระวังนะครับแข้งของไอด้าสวยครับมีศอกอีกต่างหาก
โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับไอด้า แม่ถึงตัวแล้วครับถึงตัวแล้วครับโอ้โหอันตรายครับตีเข้าหน้าเลยครับดูครับโอ้โห
โอ้โห3-4 เม็ดครับกระแทกเข้าไป
โอ้โหวันนี้สวมวิญญาณโหดไปเลยครับดูครับดานิล่าโลเปสครับ ทั้งกระแทกทั้งกระทุ้ง โอ้ยอัดเข้าไปครับเข่า
ไหวหรือเปล่าครับแม่โอ้ย ต้องนับเลยครับเปาปู โอ้โหเปรี้ยเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับไอด้า แม่แข็งแรงแข็งแกร่งมากครับนักสู้จากอาร์เจนตินาไม่ไหวครับไม่ไหว
โอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อย แหมก็เป็นการ save นักกีฬาด้วยเลยครับดูจากอาการแล้วกรรมการสุรชาติบอกว่ายุติดีกว่า
โอ้โหดูครับปลายหน้าขวางหน้าตีเข้า ยอดหน้าเลยนะครับ เข้าขมับเลยครับนี่เราดูชุดนี้ครับโอ้โหเปาปูอยู่ที่ มุมพอดีครับบอกพอครับยืดเยื้ออันตรายครับ ถือว่าเป็นการเซฟนักกีฬาไปด้วยนะครับถูกต้องเลยครับแทง
ผู้ชนะจะดีใจขนาดไหนครับ Ladies and gentlemen, with a TKO win in round number 2, please give it up for the blue corner.
สาวจาก ประเทศอาร์เจนตินาครับ ดานิล่าโลเปสเอาชนะเทคนิค Knockout ไอด้าลูกทรายกองดินไปได้ในยกที่2